ตรงไหนวะ ก็ถูกว่าพูดเหรอตรงไหนของพ่อ ที่ก็จะไม่มีอยู่แล้ว
อย่างนั้นก็บังสกุลสี่องค์อ่ะ
ฟังกันฟังกันเดี๋ยวมาพูดกันเลย ก็บอกมาสิว่าจัดตรงไหนอะไรยังไงก็มีแต่พวกผมจะจัดกันทั้งนั้นแหละ
เออไม่เห็นพ่อ
แสวงหา หยุดแล้วหยุดเวลาณบนเมรุบุญเป็นไป ญาติมิตรอธิษฐานสู่วิมานฟ้าอาศัย ด้วยรักและอาลัยภพภูมิใหม่ที่ไปดี กราบถวายความเคารพ พระอาจารย์รัก สิริจันโทประธานสงฆ์ที่เคารพยิ่ง เรียน อาจารย์เบญจาทับทิมผู้อำนวยการโรงเรียนประคองศิลป์ประธานฝ่ายฆราวาสที่เคารพอย่างสูง และท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ทุกท่านได้เกียรติเดินทางเข้ามาพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ณบริเวณฌาปนสถานของวัดประยูรธรรมารามเพื่อที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีฌาปนกิจสรีระของเด็กหญิงนิดา ศรีเมืองตามกำหนดเวลาคือ 16 นาฬิกานะครับ ซึ่งก่อนที่จะถึงช่วงเวลาดังกล่าวนั้นคณะเจ้าภาพรู้สึกเป็นเกียรติยิ่ง ที่จะขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติ ร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลเพิ่มเติมแด่จิตวิญญาณของ เด็กหญิงนิดาศรีเมืองนะครับมีกำหนด 5 ชุดนะครับ โดยจะขอเริ่มจากผ้าลำดับแรกนะครับในนามเจ้าภาพขอเรียนเชิญยายทวดสำรวยพร้อมด้วย ผ้าชุดแรกนะครับเรียนเชิญยายทวดสำรวยบุญมีพร้อมด้วยคุณจุมพจน์ศรีเมืองนะครับเป็นเกียรติทอดผ้าบังสุกุลในชุดแรกนะครับทอดผ้าร่วมกันนะครับในชุดแรกนะครับศรีเมือง สู่อ้อมกอดแห่งความสงบในสัมปรายภพ แม้น้องนิดาจะจากพวกเราไปด้วยวัยเพียง 4 ปี อันเป็นช่วงเวลาที่แสนสั้นแต่ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับครอบครัว น้องได้มอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสุขอันบริสุทธิ์ให้กับบิดามารดาและญาติมิตรอย่างมากมาย แม้วันนี้ร่างกายของน้องจะไม่อยู่แต่ความรักความทรงจำและความอบอุ่น ที่น้องได้มอบไว้จะยังคงอยู่ในใจของเราทุกคน ตลอดไป ขอให้น้องนิดาจงหลับให้สบายดวงวิญญาณจงเสวยสุข อยู่บนสวงสวรรค์ ดวงแก้วน้อยจากไปในวัยสั้น ดังแสงจันทร์ลับฟ้าพาใจหาย เพียง4 ปีทิ้งรักอันมากมาย ยังตึงกายตึงจิต ไม่ลืมเลือน ขอวิญญาณน้องนิดาสถิตสวรรค์ อยู่สุขสันต์นิรันดร์ในแดนเกื้อ แม้จากไปแต่รักยังจุนเจือ ญาติเชื่อ มือไว้ มั่นนิรันดร กรรมใดที่เราท่านทั้งหลายหรือผู้วายชนนะครับ อาจจะเคยได้ล่วงเกินต่อกันไว้ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลังจะมีเจตนาหรือหาไม่ก็ตามนะครับ ขอกรรมทั้งหลายนั้นเป็นอโหสิกรรม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณความดีที่น้องนิดา ศรีเมืองได้ประพฤติและบำเพ็ญมาตลอดระยะเวลา 4 ปีนะครับ ตลอดถึงบุญกุศลที่ญาติมิตรโดยการนำของบิดาและมารดานั้น ได้ประกอบกรรมทำพิธีบำเพ็ญกุศลทุกอย่างทุกประการนะครับ ขออำนวยผลให้จิตวิญญาณของ น้องนิดานั้นจงสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานณสัมปรายภพด้วยเถิด ลำดับนี้เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีรำลึกถึงผู้วายชนนะครับ ก็เรียนเชิญท่านผู้เกียรติได้ให้เกียรติลุกขึ้นยืนสำรวมจิตอุทิศส่วนกุศลนะครับ เป็นเวลาครู่หนึ่งนะครับ เป็นการส่งจิตวิญญาณของผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ